อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ครับขออนุญาตกราบเรียนนะครับจากผู้ใหญ่ที่ประชุมของเราก่อน
สู่วิถีชีวิตใหม่ Ready to Move On เพื่อส่งเสริมการเพิ่มกิจกรรมทางกายด้วยการวิ่งในทุกพื้นที่ และระหว่างวันที่ 30 มกราคม ถึง 1 กุมภาพันธ์ 2566 ภาคีเครือข่ายนักวิจัยที่ร่วมกันขับเคลื่อนการส่งเสริมการเพิ่มกิจกรรมทางกายในประเทศไทย ได้มาร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ภายในงานประชุมวิชาการด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทย TPAC 2022 เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนส่งเสริมการเพิ่มกิจกรรมทางกายในประเทศไทย เพื่อให้ทุกคนบนแผ่นดินไทย มีวิถีชีวิต สังคม และสิ่งแวดล้อม ที่สนับสนุนต่อการมีสุขภาวะที่ดี
ไทยนะครับ Professor Dr. Fiona Book Head of Physical Activity Unit World Health Organization และผู้เข้าร่วมการประชุมทุกๆท่านครับ ระยะเวลาผ่านไวๆครับหนึ่งวันครึ่งนะครับหนึ่งวันค่อนๆแล้วที่พวกเราได้ร่วม รับฟังและช็อปเมื่อวานนี้ที่เราเดินกันเป็นกลุ่มๆแล้วก็ได้เห็นภาควิชาการภาคประชาสังคมนะครับรวมถึงนโยบายภาครัฐที่เราได้มาร่วมแลกเปลี่ยนนะครับในที่นะเดี๋ยวหลายท่านพรุ่งนี้จะไม่ได้มานะครับก็จะมีกิจกรรม ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับขออนุญาตเกริ่นไว้ก่อนนะครับในการสรุปข้อมูลองค์ความแรงบันดาลใจ จุดเริ่มต้นและความเป็นมาครับว่า คำว่า impossible เนี่ยไม่น่าจะมีจริงในวงการกิจกรรมทางกายของเรานะครับ อาจารย์บอกว่าต้องใช้คำว่า I am possible ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะ
Of the Physical Activity Unit of WHO เข้าสู่ พิธีการ ร่วมกันนะครับ ทุกท่านได้รับแจกลูกบอลในมือแล้วใช่ไหมครับ ทุกท่านมีไหม โอเค พร้อมที่จะแข็งแรงไปด้วยกันแล้วนะครับ ออกเสียงพร้อมกันนะครับ ภาคีส่งเสริมกิจกรรมทางกายในประเทศ ยืนยันเจตจำนง ยึดมั่นอุดมการณ์และเป้าหมายร่วมฟูให้คนไทยทุกกลุ่มทุกคน มีโอกาสและความตระหนักในการให้มีกิจกรรมทางกายอย่างเพียงพอต่อการป้องกันโรค มีสุขภาวะที่ดี ทั้งด้านกาย จิต ปัญญา และสุดยอดครับ ขอบพระคุณมากครับโบกลูกบอลครับ นี่คือสัญญาณของการส่งเสริมขับเคลื่อนกิจกรรมทางกายให้เกิดประโยชน์กับสังคมไทยให้ได้มากที่สุด Move more, get more together. Move more, get more together. นี่เป็นการแสดงพลังครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเรานะครับ มือชูลูกบอลนะครับ ตามองกล้องนะครับ และพวกเราได้ชมภาพพร้อมๆ เย้
เอาไว้ก่อนนะครับท่านครับเอาที่สบายใจเลยครับ
โบกได้นะครับ ตอนนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วครับ